อ้าว เรียมส่งให้ลูกค้า
นี่เราสวัสดีค่ะ นี่เราอยู่ อยู่ร้านช่างเจนะคะ
อ้าว
ก็ ช่างเอี๋ยวมาโมเตร สวยอ่ะ
อะไรพูดอะไรพูดให้มันดังๆหน่อย
เอาพูดคนเดียวได้ล่ะ ไม่ได้พูดด้วย พูดว่ามันสวย
เตร สูตรช่างเอี๋ยว ผลิตโดย ตะพรามสอง
สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ
สวยเหมือนคนถ่ายเลย
มึงเยอะ มึง
ถ้าไม่สวยจะรักบอ มึง
<laughs> ก็กลัวอีกแล้ว เอาลองสิ
รถอะไรวะเนี่ย รถอะไรมา ดูดิ
รถไถรถไถ บีบทีเดียวลมหมดอ่ะ โอ้ เสบแก้วหูอ่ะ อ๋อ ผ่าน แสดงว่าผ่าน
ไอ้ดีมันนอนบอก ไม่ได้ยิน เอาไว้กี่ตัว เจ๊เอาไว้หมดเลยบอก สี่เลย ไว้สี่ตัวเลยบอก ใครอยากได้ครับ ร้านช่างเจร้านช่างเจ หรือจะไว้ช่างเก่งหมดยัง
เอาไว้ช่างเก่งด้วย
เองไว้สองตัวก่อนไหม
อ่ะบนรถเราก็มี
ก็ยังไม่ได้โม ไว้ช่างเจสอง ช่างเก่งสองใครสะดวกทางไหนใกล้ทางไหน เข้าทางนั้น
นี่ก็ช่างเจนะคะทำรถ
แต่กระโบมาดูมาดู
ก็ ถ้าใครสนใจผ่านไปผ่านมาก็ที่นี่ก็มีแต่ช่างเอี๋ยวนะคะ แวะ
มีเทอร์โบด้วย
มีเทอร์โบด้วยอีกต่างหาก
นี่ก็เทอร์โบด้วย อีกสักโอ้ยตก
อืม
เนี่ยเทอร์โบเนี่ย
อืม
นี่ครับอันนี้ก็ลูกค้าซื้อมาเอง ซื้อเขาควายมาด้วยไหมนี่
ซื้อมาเอง
แถมมาเลยหมดเลย
แถมมาเลย
เอ่อเทอร์โบของใคร
มาริวัน
อ๋อมาริวันอีกแล้ว
ដាក់ឲ្យ ណាមួយយកយកចេះសិននោះដាក់កៅសិនរួចយកទៅធីเอาดึงให้หน่อย
เสร็จยังนี่
นะผมได้ใส่น้ำมันเครื่องใช่ไหม อีกอึด เนี่ย
เบอร์สิบ
แต่เสียทิวเล่งระเบิดพัว
มะลิวัน มะลิวันอยู่ไหน
อะไรงง
บูธเท่าไหร่เนี่ยเอาบูธเท่าไหร่ดี สี่สิบ
หกสิบหกสิบ
หกสิบเลย
หกสิบเลย
อู้ หกสิบ
อัดหนัง
ถ้าบูธไม่พอไปซื้อตามตลาดเด้อ
อืมนั่นแหละพูดตลาดอีก
โอ้ย
เนื้อเบอร์สิบเอาเบอร์สิบมาใส่
เบอร์สิบสิบเอ็ดเนี่ย
เออเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดเศษครึ่งก็ได้แรงอ่ะ ใหญ่หน่อย ช่างเจก็ประกอบเทอร์โบ เสร็จยังนี่อยากฟังเสียงแล้วนี่
เดี๋ยวรอสักครู่ ได้ฟังแน่นอนเลย รีบไปไหนโด
รีบไป งานช้าง
ก็น่าจะตัวสมุทรปราการเลย
แต่ก็นี่เลยกำลังจะไปนี่
นี่สำนักงานช้างสมุทรปราการ
หอนไหม
ถ้าบัตรตัวอยู่อะสเลโคนนี่
มันตึงอยู่ อันนี้ตีกลวยเลยไหมได้ตีกลวยไหม
ดีแล้ว
สตาร์ทดูดิ
นับต้นดับไปครึ่งเลยเลย
ไหนน้ำมันเครื่องเอามา
ไม่ซื้อมาลืมซื้อมา
เมื่อนี่
นู่นเอาไหมทิวทิวอยู่
เดี๋ยวพี่สตาร์ทเลยเด้อทิว
เล็กรัดเล็กรัด
นี่นี่น้ำมันเครื่องเอาน้ำมันเครื่องเก่าเทใส่ก็ได้
แล้วเล็กรัดเหรอ
หนูหนู
ห้าลิตรแล้วก็ใส่
ดวงไง
ใส่กลอนไง
ใส่กันลงมา
ได้สิบแปดลิตรเลยเกินโอ้ย
มันต้องชั่วโมงกันเนาะ
เราใช้รถพ่วงที่ไหน
ว่าโน่นอะไรนี่
อันนี้กี่ลิตรสิบแปดลิตรก็อยู่ประมาณนี้ไหม มันต้องตวงก่อน นึกว่าจะเทเลย
ที่มันก็
ทุกอย่างนี่เป็นบวมเด้อ
อะไร
ทุกอย่าง
ไหนกระลนอยู่ไหน เดี๋ยวเราจะได้ฟังเสียง เอาไปลองก่อน
เราอยู่ไหนหาเช็คอยู่ไหน
ลองลูกข้ามกันเลยเจมลองดู
ลอง
ลองเล็กอ่ะ ยางบูไปเนี่ยระวังระเบิดนะเนี่ยใครอยู่เนี่ย
ใครอยู่ใกล้อ่ะ
ระวังระเบิดนะนี่
เออวะ
ระวังระเบิดนะเนี่ย
เอ็งต้มตะเลือนหน่วยเลยบ้านมือ
นี่คือ
ตื้มไปจะปุ๊บ
คือรถซื้อได้นะครับ รถเทอร์โบซื้อได้แต่ยาง
ซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้ไม่มีตังค์ซื้อ เทอร์โบสองหมื่นกว่าซื้อได้ แต่ยางเส้นละไม่กี่บาทเองเส้นละสี่พันประมาณประมาณลิตรหนึ่งห้าลิตร
ให้น้ำมันเครื่อง
เออตะมุน
จำติงอันนี้โปรนะเนี่ยมันยางมันบวมนะ
อะไรบูน
ยางโน่นเจม
มีฮาริสมั้ง
เจมโน่นจ้ะ
ทำจีเอาสายนั้นใส่ในเรือนี่
เอาทำไมนี่สี่ลิตรล่ะ
แต่ที่ซีรีส์ก็ได้
สี่หนึ่งเป็นสี่สี่สองเป็นแปดสี่สามสิบสองกี่ลิตรนี่ใส่กี่ลิตร
เสียบูนกับโตเนี่ยเตี้ยน
สี่สามสิบสอง
เดี๋ยวใส่กัน
จะเอาสามทางเอาสองทางเลยเหมือนเดิม
ไหนสองด้านตรงไหน
เจาะแค่
มันได้ช่วยอะไรหรอก
ก็อุดรอไหม
นี่ก็ลาอีกโรมเลย
อุดยัง
เลย เลยเทจนเลยเทจนเลยอ่ะแบบนี้
นี่อย่างนี้ไอเสียด้วยเฮ้ยเนี่ยนี่เป็นใจเจ๊ไปไอเสีย
เอ้ยมัน
โน อันนี้โยกระลอนแค่กลึงกาดโมโร
คือระบบยังไงเนี่ย
ไม่ไม่แต่
อันนี้ก็พอพอไอเซียหน่อยพอ พี พี อาร์ ก็สเนปเปลี่ยอ่าปั๊มรถไฟฟ้า ไอ ดี มันโจรพออย่างอเมริกาก็คืออุดไอเซียกูหอยอุดแน่
เต้หนูให้ตำแหน่งแต่เอ็นโยสั
การรั่วน้ำมันเข้าไปยัง เออไอ้รู้ยัง รั่ว ไหน โอเคครับนี่ก็ติดตั้งใกล้จะเสร็จแล้วแต่ก็ไม่เสร็จ ไอไอโจไอคนติดตั้งเทอร์โบมัน ไม่มาครับมันวางสนุกพี่ชายมัน
เนี่ยรั่วเต็มเลยเนี่ย
แล้วรอชมตอนต่อไปครับบ๊ายบาย